วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับวันนี้พี่ก็จะมาพูดในส่วนหัวข้อของ ฮีโร่ที่เราไม่สามารถสุ่มได้นะครับต้องได้จากการเก็บสะสมชิ้นส่วนเอาอย่างเดียวนะครับซึ่งนั่นก็คือ แอนโกรริบาสนี่เองครับ พี่ก็เพิ่งเก็บครบนะครับ ถามว่าเราหาได้จากที่ไหนครับก็หาได้จากร้านค้าลึกลับนะครับ ซึ่ง พี่ก็ซื้อไปวันละชิ้นนะครับแต่ว่า จริงๆอ่ะมันสามารถซื้อได้วันละ2ชิ้นนะแต่พี่มองว่ามันแพงครับพี่ส่วนใหญ่พี่จะซื้อแค่วันละชิ้นพอแล้วก็รอมันวันไหนที่มันมีลดราคาอย่างวันนี้ครับ พี่ก็หวดเลยครับ นะครับพี่ก็คือเอาไอ้นี่ไปแลกมาเดี๋ยวไหนวะ ไอ้ตัวลึกลับไปไหนเนี่ยเดี๋ยว มันอยู่หมวดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับเนี่ยครับ ตัว refresh ร้านลึกลับครับให้เราเก็บไว้นะครับเวลามันลดราคา 20% นะครับเรารีรัวๆเลยครับแล้วก็รีฟรีหนึ่งทีครับเราก็จะซื้อได้ในราคาที่ถูกลงนะครับถึง60เพชรเลยนะครับ ซึ่งพี่ใช้วิธีนี้ครับค่อยๆเก็บนะครับจนได้มาครับก็ประหยัดไปหลายเพชรอยู่นะ แต่ถ้าซื้อเต็มๆเงี้ยเอาแบบซื้อ2ครั้ง2ครั้งเรื่อยๆก็หมดประมาณ300คูณ80ก็ 24,000 เพชรครับก็ไม่ถือว่าน้อยนะแต่ถามว่าข้อดีคือมันใช้ดวลเรียลไทม์ดีนะ อ่ะไปเดี๋ยวเราก็ไปประสานกันเลยละกัน ป้าบมาเรามาดูกันนะครับ จะประสานแล้วนะเป็นไงบ้างมันพูด ผู้บุกรุกการที่แกเข้ามาที่นี่ได้ก็ไร้ประโยชน์อ๋อมันพูดอย่างนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปอัพเขานิดหนึ่งนะครับ แต่หลังจากนี้พี่ก็คงไม่ซื้อแล้วครับโอ้โหมันปลดล็อกได้ด้วย ให้โจมตีเพิ่มขึ้น 10% โอเค นะครับเราก็ได้โกริบาสมาแล้วนะครับเราก็รับอะไรวะเดี๋ยว คือรับอันหยังอ๋อ ชิ้นส่วน <laughs> โอเคโอเค เราก็ไปดูสิอ๋อ SR ตัวที่4ได้ตัวเชิญเพิ่มอีกใบโอเค เดี๋ยวเราไปดูสิมันขึ้นไหม เอาแต่มันไม่ขึ้นนะครับเวลาเราได้โกริบาส ไม่ขึ้นมาเราสุ่มได้นะครับ เสียดายจุง นะครับเราก็ทำการอัพเขาสักนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวแม่เอ็มทำคลิปอยู่ อ้าวคลิปหายแล้วโอ้โหแล้ว นะครับมันเป็นปัญหาในบ้านนะครับทำงานคู่กับทำคลิป <laughs> ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ แล้วก็มาอัพมันสักนิดหนึ่งนะ บอกทำคลิปอยู่ครับ ไม่ได้อาบน้ำทำคลิป บางทีเนี่ยแหละครับชีวิตของคนทำคลิปมันก็ต้องทำใจนิดนึงอะเนาะ เนี่ยครับเป็นเบ้ในบ้านก็เหนื่อยๆเงี้ยก็ต้องทนทำใจนิดนึง ไปเราก็มาอัพกันนะครับ แล้วก็มาทะลวงมานิดหนึ่งนะครับ เรามาดูแล้วกันว่าทะลวงไปได้ถึงไหนพี่ก็ไม่แน่ใจนะอันนี้เดี๋ยว ก็อัพได้พอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาตันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามันไป ลงในฝึกฝนพิเศษนะครับเราจะได้ไม่ต้องซื้อชิ้นส่วนนะครับเป็นการประหยัดด้วย นะครับบางทีทำคลิปช่วงผิดจังหวะบางทีก็วุ่นวายเหมือนกันนะครับ โอเคครับเราก็เดี๋ยวนะไปอัพอะไรได้บ้าง เราปลดขีดเขาได้นะครับเราชิ้นส่วนมีเราก็ปลดไปก่อน
このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。このグロリバースを倒すことなど不可能なのだからな。
ครับเดี๋ยวเราก็เอาไปลงใน ต่อสู้พิเศษนะครับ จะได้เศษโดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับ
私は人間どもが環境汚染を繰り返す
แล้วก็เอามาเปิดเริ่มท้าสู้เลยครับ
ワクチンマン。
แล้วก็สร้างทีมขึ้นมา เพราะว่าเราก็จะได้ชิ้นส่วนโดยที่เราไม่ต้องไป เดี๋ยวก็มีคนมาจอยนะครับ ตรงนี้เราก็ไอ้นี่ไปก่อนนะครับ นะครับ แบบทำงานสองอย่างมันจะเหนื่อยไงครับ มีเหนื่อยบ้าง ก็เดี๋ยวนะครับเราเอาไปลง วันนี้พอดีมันก็เป็นว่าโดนเรียลไทม์ก็ปิดพอดีด้วยนะครับ ก็เลยไม่สามารถใช้โกริบาสได้แต่จริงๆพี่อาจจะบอกนะครับโกริบาสเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันใช้ดวล PVP เรียลไทม์ดีนะครับยิ่งถ้าเรามี วัคซีนแมนใช้คู่กันเนี่ยครับมันจะเป็นอะไรที่เด็ดดวงมากครับแบบล้มตัวแบบทีมพวกแท้งถึกๆได้สบายๆเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับพอดีวันนี้มันใช้ดวลเรียลไทม์ไม่ได้ครับปิดพอดีครับปิดยอดพอดีเนาะ เนี่ยครับก็อย่างที่เห็นไม่งั้นพี่ก็จะเอามาลงดวลเรียลไทม์นะครับ ยังไงวันนี้ก็ตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ